ได้เวลาโชว์ เด้งอย่างเป็นธรรมชาติ Triumph ทรี ดี ดัน เด้ง ดี ดันให้ดี ต้องดันให้เด้ง
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปดูงานแต่งงานน่าสนใจอย่างยิ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาแล้วครับกระบวนขันหมากครับ ทุกคนมีความสุขมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุข ดูนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะถามว่าเจ้าบ่าวอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือนี่ครับเจ้าบ่าวครับ อายุเจ็ดขวบครับเด็กชายกิตติพิษ ช้างอินนะครับพ่อชื่อนพวัฒน์แม่ชื่อธีราพรเป็นคุณครูครับ มีพี่น้องเกิดมาพร้อมกันฝาแฝดคนละเพศครับ โบราณเชื่อนะครับว่าฝาแฝดคนละเพศถ้าไม่จัดงานแต่งงานกันแล้วก็จะเกิดการพลัดพราก พ่อแม่ยอมได้ยังไงครับต้องจัดพิธีแต่งงานในวันนี้ครับ บ้านอยู่บ้านเดียวกันก็ไปตั้งหลักสามร้อยเมตรหน้าบ้านแล้วก็เดินมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ เพื่อนเจ้าบ่าวก็มากันเยอะแยะมาถึงแล้วพิธีเหมือนกับผู้ใหญ่แต่งงานครับดูนะครับ มีต้องผ่านประตูเงินประตูทอง ต้องจ่ายซองแดงนะครับให้คนมากั้นประตู ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นบ้านแล้วแม่แขกเรือเยอะจริงๆเจ้าสาวอยู่ไหนล่ะก็บอกว่าอยู่ในห้องเก็บตัวอยู่ครับ นี่ครับต้องฝ่าด่านอรหันต์อีกหนึ่งซอง ไปเจอเจ้าสาวก็บอกให้จูงมือมา แม่ฉุดมาเลยครับ ออกมาแล้วคราวนี้ครับ สินสอดทองมั่นมีครบเครื่องทีเดียวครับ สวมแหวนสวมสร้อยให้กันและกันแล้วก็ฝ่ายชายหอมแก้มครับ ก็ท่าทางไม่เต็มใจนักแต่ฝ่ายหญิงครับแม่ นี่ครับผู้หญิงก็บอกว่าโตเร็วกว่าผู้ชายครับ หลังเสร็จพิธีแล้วครับคราวนี้ก็มาพบปะกับแขกเรือสิครับ สาวนั้นยังยิ้มแย้มดีอยู่แต่ว่าหนุ่มนั้นแม่เบื่อรำคาญตื่นแต่เช้ามันง่วงเหลือเกินครับ ดูครับพอลงมาแล้วแทนที่จะไปพบปะกับแขก หลบไปซะแล้วจะไปไหนก็ไม่ทราบร้องไห้อีกต่างหาก พ่อต้องไปตามครับบอกว่าแม่มันเสียเหลี่ยมหมดเลยมาร้องไห้ได้อย่างไร เสร็จแล้วครับก็มาพบกับแขกเรือถ่ายรูปแล้วก็รับซอง จากนครครับคราวนี้ไปที่จังหวัดตรังนะครับไปดูไอเดียที่มาพร้อมกับฤดูน้ำท่วมครับ ดูนะครับนี่เป็นผลงานของนักศึกษาครับเหมือนโต๊ะกระจกธรรมดา แต่ใต้กระจกนั้นมีขวดน้ำเปล่าๆขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ มีปีกสี่ข้างพับได้ครับเนี่ยครับพับปีก และพอน้ำท่วมใช้เป็นแพขนของขนเครื่องไฟฟ้าได้หมดแล้วครับ ดูครับ เอาปีกออกมาเพื่อการทรงตัวที่ดี และเสร็จแล้วครับกระจกเอาออกนะครับเอาไม้อัดวางแทนคราวนี้ลงน้ำครับ ขนของได้ทุกอย่างของไม่มีเปียกครับ และดูนะครับคนที่ประคองแพก็ใช้เสื้อชูชีพทำจากขวดน้ำพลาสติกอีกเหมือนกัน ส่งท้ายครับไปอีสานนะครับไปที่สุรินทร์ครับอบต.เทนมีจัดการแข่งขันกีฬามหาสนุกครับ มีกีฬาหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการแข่งขันปิดตาแต่งหน้าครับ นายแบบนางแบบนั้นแม่เลือกสรรมาแต่มีอายุทั้งสิ้นครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้สนุกสนานกัน และดูนะครับปิดตาคนแต่งหน้าครับเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ละเลงด้วยทาด้วยพร้อมสับ บรรดากองเชียร์เห็นแล้วก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ คนแต่งก็ไม่เห็นคนถูกแต่งก็ไม่เห็นอีกเหมือนกัน จนกระทั่งแต่งเสร็จแล้วครับถึงได้ดูกระจกโอ้โหจำหน้าตัวเองไม่ได้เลยครับ กติกาบอกว่าหลังจากแต่งเสร็จแล้วต้องรำโชว์มาแล้วครับ ดูหน้าแต่ละคนแล้วแม่กรรมการตัดสินลำบากว่าใครสวยที่สุดใครหล่อที่สุดครับ ก่อนกลับบ้านนี่ต้องล้างหน้าให้สะอาดไม่งั้นสุนัขที่บ้านจำไม่ได้อาจจะฟัดเอาได้ครับ โดยเฉพาะคู่นี้ สุดยอดจริงๆ กอล์ฟคนจนอย่างหนึ่งนะครับปิดตาแต่งหน้าอย่างหนึ่งแข่งเมื่อไหร่ก็หามานั้นพบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่ครับ
เลือกโซฟาจากอิตาลี เลือกตู้จากสแกนดิเนเวีย เลือกนาฬิกาจากสวิส แล้วฝนนะเลือกจากไหน เลือกทุกอย่างแต่ไม่เลือกเหล็กโครงหลังคา เจาะจงเหล็กโครงหลังคาเคลือบสีกันสนิม เหล็กเต็มมาตรฐาน เลือกเหล็ก ที เอ็ม ที